นุด มันมีห้อยคนมางัดบ้านแล้วห้องเก็บของนี่ ประตูมุนมืดนี่ประตูใหม่ ประตูห้องเฮ็ดใหม่นี่เบิ่งดูนี่ นุดเอ้ย สงสัยพร้อมของยายน้องยายของยายน้องก็เปิดเซเว่นมาสอกหาเอาของห้อยมันเอาอัน แม่นมันเอาโต๊ะหนังสือเด็กน้อยบ่อยู่มุมนี่บ่นี่เบิ่งมันขนของลงเอเล่อยู่นี่ เฮ้ย มันสิแม่นแม่มันผู้ใด ตัวนี้มึงได้ล็อกไว้บ่ ผู้น่ะ มันมาเอากระเป๋าบักนบลง มันมีหยังในนี่ กระเป๋าอยู่หลังคานี่เด้เนาะ เฮ้ยมันมาหาสวกของไปขายมันคือเป็นตาหนายแถววะ เฮ็ดจังใดวะ มันงัดประตูมุนเหมือดแล้ว หน้าบ้านมันก็บ่ล็อกเปิดเซเว่กุญแจอยู่ไสมึงเอาไว้ไส
ก็ แต่ว่า ว่ามันบ่ได้ไปไสเด้อ
อันนี้แม่นหยังนี่ นี่นี่แนวมันงัดพ่อมันหามางัด โต๊ะอันนี้มันเป็นโต๊ะ
วันนี้ขาดเลย
มันงัดขาดออกเลยนี่แหละประตูดีๆห้างหมดหรอ ประตูเฮาเปลี่ยนใหม่ที่อันปวกจอน่ะ มันสิมาสอกเอาของในห้องนี่แล้ว ตานายแถวบ้านเฮ็ดจังใดเฮา
ล่อน้ำล่อเรื่อง
รอน้ำพ่อใหญ่ย่นก็เสียเนาะผู้น่ะมันมาเปิดหอดสิ่งหอดหยัง มันสิสอกหาหยังอยู่นี่มันมีหยัง จังว่า หน้าต่างกับบ่ล็อกบ่เล็ก เซเวซาวาอยู่ของยายนุ่งก็เปิดเซเวอยู่มือบ้านก่อนมือเขาบอกรุดมานะ มันสิงัดพร้อมกันบ่เงินมางัดใหม่ แม่มาตัดหญ้านี่พ่อก็ย่างมาเบิงนี่ตัดหญ้าหน้าบ้าน
ว่ามันก็มันสอบให้สอบอยู่ตู้นั่นนะ
มาหาสอบเงินสอบคำ
คิดไว้นี่
ห้องน้ำก็ยังมางัดอีกแล้วนี่ ห้องน้ำก็งัดแล้วเด้อห่างชีวีอีกแล้ว ตัดได้เติดหยังเลยมันเอาไม้มางัดเลยนี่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 ห้องเก็บของนี่ ซุ่มสร้างเขาบ่ได้เข้าดอกนี่โต๊ะเด็กน้อยอยู่นี่มันเป็นโต๊ะอีหยังนี่ หนังสือกองเอเล่อยู่นี่ พุ่นน่ะหมอนขันบ่เขามาเบิงนี่โว้ยปวกจอระบาด มาเอาไม้โซฟาเก่านี่ไปงัดนี่ห้อยมันมา เอาไม้ใหม่ๆมันขึ้นนี่ละมั้ง ห้อยมันเอาไม้งัดไม้มันเป็นใหม่ๆอยู่นี่